สวัสดีค่ะพี่น้องสาวอุดรในต่างแดนค่ะมื้อนี้กับพ่อกับสาวอุดรคือเก่านะคะ กับชีวิตวุ่นๆในครัวของสาวอุดรนั่นล่ะค่ะมื้อนี้ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนจน จักบ่มีคำใดสิเว้าเอาโลดค่ะพี่น้องฮ้อนหลายฮ้อนอยู่พี้น่ะสิบ่คือบ้านเฮาเนาะพี่น้อง มันฮ้อนบ่มีลมบ่มีหยังบ่เย็นบ่หยังเลยพี่น้อง ถ้าฮ้อนๆจั่งซี้ยามตะเช้าแบบนี้แขกทางร้านเฮาก็สิน้อยนะคะ ก็บ่ว่าแต่ร้านดอกก็สิเป็นแทบซุหม่องล่ะค่ะ มันสิ ไปหลายช่วงค่ำนะคะพี่น้องบ่ายๆค่ำน่ะช่วงนี้ก็เพิ่งสิ10 โมงกว่าๆร้านยังบ่เปิดค่ะร้านกันสาวอุดรน่ะเปิดเที่ยงค่ะมื้อนี้เป็นวันหยุดเปิดเที่ยงแต่ว่า10 โมงกว่าๆสาวอุดรก็เข้ามากับมัน น้องสาวอุดรนะคะเขามาเล่นเขามาเฮ็ดของนั่นนู่นนี่นั่นเตรียมไว้นะคะพี่น้องเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮาจั่งสิบ่ได้แบบว่า อิหยังก็เขียวขอดเนาะจั่งสิบ่ได้ฟ้าวบ่ได้ฟั่งจั่งซี้นะคะก็เลยมาเข้างานกันตั้งแต่10 โมงนะคะพี่น้องคันเฮาเตรียมของแล้วก่อนจัก11 โมงกว่าๆ11 โมงครึ่งเฮาก็สิเปิดแล้วค่ะเปิดประตูเปิดหยังให้ลมมันเข้ามาแน่นะคะพี่น้องมันร้อนหลายแต่ว่าถ้าบ่ถึงเวลาขายของเฮาก็บ่ขายนะคะถ้าว่าฮอดเที่ยงเฮาก็จั่งสิขายเที่ยงนะคะพี่น้อง เดี๋ยวร้านเปิดเฮามาเบิ่งกันนะคะพี่น้องว่าสาวอุดรสิเฮ็ดกับข้าวสาวอุดรสิเฮ็ดหยังแน่ตอนนี้สาวอุดรก็สิเตรียมของไป นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะคะพี่น้องคือน้องสาวอุดรมันก็นั่งกินข้าวอยู่พุ่นค่ะก็ว่ากันไปนะคะเพราะว่า บางที่เฮาก็เว้าบ่ได้แดดร้อนๆบางที่เพิ่นก็มาสั่งบางที่เพิ่นก็มาบ่มาสั่งสิ เฮาก็ว่าบ่ได้พี่น้องมันต่างกันคือขายของนี่ เฮาสิไปคาดการณ์ล่วงหน้านี่ก็บ่ได้บางมื้อเฮาก็คาดว่าเฮาสิได้ขายดีเฮาสิ บ่มีแขกเฮาก็ว่ากันไปแต่ก็ผิดคาดค่ะพี่น้อง มันเป็นจั่งใดล่ะการขายของก็คือว่ามีขึ้นมีลงมีได้มีบ่ได้เนาะพี่น้องเฮาก็ต้องรับในจุดนี้ให้มันได้นำนะคะบ่แม่นว่าเฮาสิคิดแต่ว่าเฮาสิได้ทุกมื้อทุกมื้อจั่งซี้ มันบ่แม่นค่ะคือมื้อนี้สาวอุดรคิดว่าบ่มีแขกสิเป็นจั่งใดสาวอุดรก็บ่ฮู้คือกันค่ะแต่คิดเอาเองค่ะความคิดของสาวอุดรนะคะอัน คันมันแม่นคือความคิดห่าลางเที่ยมันก็ ว่ากันเนาะพี่น้องห่าลางเที่ยมันก็บ่ได้คือความคิดเสมอไปนะคะจั่งใดก็มาเบิ่งกันตอนร้านเปิดนะคะว่าสาวอุดรสิเป็นจั่งใดค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ พริกของสาวอุดรสาวอุดรเอาไว้ข้างประตูค่ะเพิ่นได้กินเอ็มร้อยเข้าไปมื้อนี้ สงสัยสิสดชื่นดีอยู่กับบรรยากาศแดดๆนี่ค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ ต้นนี้ต้นน้อยๆค่ะ ต้นน้อยของเพิ่น แต่ก็สิดูแลให้เพิ่นขึ้นมาได้แบบดิบดีเลยล่ะค่ะ ต้นไม้พลอยมันเป็นเขียวๆแหน่ในร้านนะคะ มีทั้งพริกทั้งต้นไม้ เหี่ยวคักเลยค่ะ แดดมื้อเดียว โอ้ อาวุธพร้อมค่ะ เตรียมพร้อมที่สิทำงานกันนะคะมื้อนี้ อาวุธพร้อม น้ำมันเฮาก็ฮ้อนแล้วนะคะพี่น้อง พลอยค่ะ ฮ้อนคักเลยพี่น้อง เนี่ยอยากล้างแตะถ้วยค่ะพี่น้อง เดือดไก่เฮาสุกแบบนี้แล้วนะคะพี่น้อง เฮาก็ใส่ผักลงไปคือเก่านะคะพี่น้อง แซ่บค่ะ อร่อยค่ะ บ่มีหยังยากนะคะ อาหารไทยพื้นบ้านเฮาค่ะ หลายคนก็สิว่า เอ้า สาวอุดรนั่น คือบ่ลวกผักลวกไก่จั่งซี้นะคะ แต่ว่าสาวอุดรบ่ได้ลวกนะคะ สาวอุดรสิใส่แบบสดเลยค่ะ เฮ้ย เฮ้ย ผัดเส้นค่ะพี่น้อง ฮ้อนๆ แบบนี้ผัดเส้นก็ขายดีคักอยู่พี่น้อง ค่ะ บ่เห็นนะพี่น้อง ย้ายเตาดีกว่า น้องสาวของสาวอุดรเฮ็ดโต๊ะอยู่ข้างนอกค่ะ แขกกินข้างนอกหลาย ถ้ามันแดดออกเสียน บ่มีแขกค่ะ ผิดคาด ผัดเส้นค่ะ ผัดเส้น ผัดเส้นค่ะ อร่อยค่ะ โอ้ย เฮียค่ะ <laughs> โอ้ย สาวอุดรอยากจับตะน้ำพี่น้อง อยากล้างตะมือ ฮ้อนมาก ฮ้อนแบบนี้ โอ้ย ฮ้อนๆ เนาะพี่น้อง แต่ว่าก็มีแฮงดีเนาะพี่น้อง อันบ่แม่นจั่งใดล่ะ สำบายแบบว่ากินฮ้อนๆ แบบนี้ล่ะ เฮาได้กินเผ็ดๆ อาหารไทยน่ะแม่เนาะ สาวอุดรก็ว่ามีแฮงดีไหม ปึงปังดีคือเฮานี่ล่ะเนาะ ได้กินอีหยังก็อันเผ็ดๆ เผ็ดๆ มีแรงสู้งานต่อ นี่ค่ะพี่น้อง ผัดผักของเฮาค่ะ ผัดผักกับผัดดีค่ะ เติมเผ็ดหน่อยๆ นี่ค่ะ อาหารของเฮาเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดผักพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวอุดรฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์ ซับสไครบ์ กดแชร์สาวอุดรคือเก่าแน่เด้อค่ะ กดติดตามให้สาวอุดรคือเก่าแน่ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ